เธอเป็นอมตะแล้วครับผม
ทำไมฮะ
จริงๆอะไรของมึง
ถ้าสมมติตอนนี้พี่มีงูโพสได้ไหม
ก็ได้เอาเอางูมาสิควักมาเลยควักมาเลยควักมาเลย
อันนี้ไม่ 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 เดี๋ยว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 
ควักมาดิมีงูเปล่า
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เป็นไวเลสได้ไหมลูก ลอง present กระโปรง กระโปรงนี่ดีนะคะมันมันลุมมาตุ้มดีนะคะ
มันมารุมมาตุมข้อดีของมันคือ
ชูก้าชูก้าชูก้า
การลุ้น
ชูก้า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 ลุนกระโปรงหมานี่ดีขอให้วันนี้นอนหลับฝันดีนะปูไต่ปูไต่ปูไต่ชูก้าชูก้า กูทำได้ไงวะ มึงต้องขำไอ้เรื่องนี้ฉันรู้ดีคนอย่างเธอนะอีเลียม มันต้องเจอคนอย่างฉัน จะมาจะมาสนุกสนานในรายการมันไม่ได้แล้วนะ
ก็ดูแบบว่าอ่าได้สูงกว่าอ่ามาตรฐานคือแบบได้แล้วแบบอก
อืม happy
อย่าให้ถอดเสื้อ ดี <laughs> เขาเพิ่งลงรูปล่าสุดแบบถึงข้างล่างแล้วแบบเลื่อนลงมาหน่อยไม่ได้หรือยังไง
มึงใจช่องกูปิวเลยอีดิ
เหมยหลินมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแท็กสอยดาวนะฮะสวัสดีกล้องนู้นด้วยนะฮะสวัสดีนะครับผมขอต้อนรับสู่รายการแท็กสอยดาวนะครับนี่กล้องชนกล้อง
กล้องชนกล้อง
นะ
ของเบื้องหลัง
เบื้องหลังของเบื้องหลังอีกที
คอนเทนต์ชนคอนเทนต์นะฮะแน่นอนว่าไม่ต้องแนะนำแล้วน้องสาวผมนะฮะเหมยหลินนะครับผม ซึ่งตอนนี้เธอเป็นอมตะแล้วครับผม
ทำไมฮะ
จริงๆอะไรของมึง
การที่ผู้หญิงจะเป็นอมตะได้เนี่ยมันมีสักกี่เหตุผลครับคุณพรัญยู
อย่างแรกเลยหนึ่งอ่ะอาจจะชอบอ่ะกินผลปีศาจ <laughs> ผลปีศาจอันที่สองคือ กินอายุน้อยกว่า มันเป็นเรื่องปกติลูก
ไม่ก็อาจจะฉีดแบบโบทงโบท็อกอะไรอย่างงี้ไง
โบท็อกก็ฉีดเข้าหน้าลูกหนูไปฉีดตรงไหน
เออ
ใช่ไหม โบท็อกเขาไม่ฉีดต้นขานะอีดอก ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องสิบแปดบวก
อ่ะโอเค
เอางี้พี่เชื่อว่าไม่มีรายการไหนมาถามอะไรอย่างนี้ก่อนที่จะเป็นเหมยหลินก็มาดีครับก่อนที่จะเข้าวงการก่อนนู้นก่อนนี่
ค่ะ
แน่นอนว่าเรามาจากวงการพริตตี้ถูกต้องไหม
ใช่แต่จริงๆแล้วก่อนพิตตี้จะเป็นนางแบบก่อน
ไหนโพสท่าโพสท่ากูดูสิ
โอ้ยเก้าอี้เก้าอี้เป็นอย่างนี้ตากล้อง
ได้เลยได้เลยได้เลย
ใช่ไหมทำไมอะ
มันลึกไปหน่อยนะมือมันลึกไปหน่อยนะเอาเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
ทำไมอะทำไมทำไมทำไมต้องแบบอย่างเงี้ยทำไมอะ
เอาก็เราขายแบบสะโพกไงช่วงนี้ไงเราขายช่วงนี้ไง
ทำไมอะเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จริงเหรอตอนตอนนั้นทำอะไรโพสท่าแบบไหน
เออ ก็เนี่ยประมาณนี้แหละก็จะแบบ
ประมาณนั้น
feel แบบเออแอนแอนแอนเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยก็แอนเยอะไป
มีไหมมีไหมตอนนั้นถ่ายอะไรถ่ายแบบอะไร
ก็เป็น
ชุดว่ายน้ำหรือว่าเป็นอะไร
จริงๆแล้วที่แบบว่าคนที่เริ่มรู้จักเหมยหลินอะจะเป็นภาพที่เป็นเซตชุดนักศึกษา
อืม อุ้ย
จริงๆอ่ะมันเป็นถ่ายโปรไฟล์เราคุยกับเพื่อนว่าแบบมึงมาถ่ายโปรไฟล์กูทีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ไปถ่ายให้ชุดนักศึกษาเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม มีรูปไหม
ไม่มีบินไปหมดละ
เราเข้าวงการไอ้นี่ได้ยังไง
เข้าวงการพริตตี้หรอ
ใช่
ก็เป็นการแบบส่งบอร์ด cast บอร์ดงานต่างๆหรือว่าไป cast
อืมอืม ให้โมเดลลิ่ง
ใช่ให้โมเดลลิ่งบ้างหรือว่า
อืม
ไปอยู่ตามกุ๊ก
ส่งกับ อาตามกรุ๊ปหรือว่ารู้จักกับ
ไอ้นี่รู้มากนะ
เออ
ยี่ห้อที่ไปเป็นรถจักรยานหรือรถรถยนต์
ทุกประเภทเลย
จริงเหรอ
ใช่ก็จะเป็นมีรถจักรยานยนต์มีพวกน้ำมันเครื่องมียางอะไรเงี้ยก็คะคะ
อืมอืม
จำได้ไหมงานแรกที่ทำ
กันไป งานแรกที่ทำเป็นยืนของยางยางรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์
อืม เออ ยืนนานไหมวันหนึ่ง
ก็ไม่เกินหกชั่วโมงมีเวลาพัก
เวลาพักก็อยู่ไปอยู่ข้างหลังหรือว่าอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่ตรงไหน
เอ้ยคิดดีไม่ได้เลยอะ
ไม่ไม่ใช่คือมันจะมีห้องใช่ไหม
อ่าห้องพัก
ห้องพัก
ก็เราก็จะอยู่ที่บูธของเราใครแบบมาก็อ่ากดไลค์กดแชร์
อืม อืมอืม
ก็จะมีของรางวัลมาแบบร่วมเล่นเกมกิจกรรม
ตอนนั้นรู้สึกสนุกไหมชอบไหม
เอาพูดจริงๆเลยปะทำเพื่อเงิน
เงินค่ะเงินพี่นก everything ธนบัตร
ตอนนั้นโทษนะได้วันเท่าไหร่
ตอนนั้นอะแบบเบ็ดเสร็จแล้วอะ
อืม
หนูได้ประมาณวันละงานแรกที่ยืนพริตตี้ได้ประมาณสองพันห้า
อืม ผมก็ถือว่าเยอะนะ
แต่ณตอนนั้นคือเหมือนเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไง
เออคนคนที่ไหนจ๊ะ
คนระยอง
ระยองฮี
เอ้ย
อุ้ยชอบฮีว่ะ
พอเหมือนเข้ามาแล้วก็ไม่ได้แบบมีการขอขอรายได้จากพ่อแม่เนาะเราก็ทำงานแล้วก็รู้สึกอ่ะทำงานเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยสองพันห้าร้อยถ้าสมมติว่าเราทำงานสักสิบวัน
อืม อืมอืม ตามมันเอง อืม อืม เออ
เฮ้ยเราอยู่ได้แล้วนะ
ตอนนั้นเรียนที่ไหน
มกรุงเทพ
มากรุงเทพกล้วยน้ำไทยหรือว่ากรุงเทพอุ้ยมันคงได้เรียนเลยอีดอก
รังสิต
<laughs> แถวนั้นพงผับเยอะ
ทำไมรู้
แบบอายุ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้ย แท็กสอยดาว
คราวนี้เริ่มมีชื่อเสียงเริ่มอะไรยัง
ยังสำหรับหนูอะยังเริ่มมาเริ่มมีชื่อเสียงจริงตอนที่ตัวเองมาประกวดถ่ายแบบภาพของ
ยัง
Playboy
อ่า
เป็นของ Playboy อะแล้วก็คุยกับพี่ช่างภาพคนนึงบอกว่า
อืม
พี่หนูอยากฝึกทักษะตัวเองจะประกวด
ทักษะอะไรวะทักษะในการ
ทักษะถ่ายถ่ายภาพอ่า
ก็คือท่าโพสท่าอะไรคงไม่มีแอนตูดแล้ว
ถ้าโพสหรือว่าอิน
inner
inner ต่างๆนะตอนนั้นน่ะก็คือทำยังไงก็ได้ขอให้แบบว่าให้ได้ที่หนึ่งสักครั้งหนึ่ง
อืม เราส่งไปเสร็จปุ๊บ
แล้วได้ที่หนึ่งภาพตอนนั้นที่ชอบที่สุดอะน่าจะเป็นภาพที่ถ่ายกับงูแบบว่าถืองูแล้วก็เป็นแบบอย่างเงี้ย
อ๋อถือถือถือ งูไม่แดกงูไม่มารัดงูตัวใหญ่นะงูหลามอ่ะ
ใช่ งูเหลือง
ถ้าสมมติตอนนี้พี่มีงูโพสได้ไหม
ก็ได้เอาเอางูมาสิควักมาเลยควักมาเลยควักมาเลย
อันนี้ไม่ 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 เดี๋ยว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 
ควักมาดิมีงูเปล่า
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เป็นไวเลสได้ไหมลูก พอถ่ายกับงูเสร็จปุ๊บได้เรารู้สึกไงบ้าง
เฮ้ยรู้สึกภาคภูมิใจ
แล้วตอนนั้นยังทำพิตตี้อยู่ไหม
ทำทำด้วยทำคู่กันเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองแบบสายมูเตลูดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราอะทำอาชีพเดียวไม่รุ่งก็ฉันก็จะทำทุกอาชีพที่ฉันสามารถทำได้
ทำ เออ ครับ
แท็กสอยดาว
หลังจากที่ได้วันละ สองพันห้าร้อยมากสุดเท่าไหร่ยืนมอเตอร์โชว์ห้าหลัก
หลังจากนั้น ประมาณนั้นห้าหลัก
ห้าหลักต่อวัน จำได้ไหมยี่ห้ออะไรต้องยี่ห้อแพงเลยดิ
ไม่เป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
เป็นมอเตอร์ไซค์อูเหรอ
ใช่เป็นมอเตอร์ไซค์แต่แค่สปอนเซอร์เขาหนาแน่นอ่าใช่แล้วก็
ชอบ พูดถึงสปอนเซอร์เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะไอการคัดพริตตี้หรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่พี่คิดไหมที่จะมีคนหลายๆคนนั่งอยู่ในห้องแล้วก็เราเดินเข้ามา
ใช่แบบนั้นเลยถ้าเราไป cast กับ organize มันก็จะมีหลาย organize ก่อนกว่าเราจะถึงลูกค้าจริงๆอ่ะ
อ่ามันก็นาน
หนูจะต้องผ่านพี่ก่อน
ผ่านนี่ผ่านนี้แล้วค่อยมาเจอพี่
organize ก่อน ค่อยมาเจออีกทีนึงเหมือนเขารู้แล้วว่า taste ลูกค้า
อ่าไทยพี่แท็กเป็นประมาณไหนพี่ต้องสแกนให้ก่อน
เป็นแบรนด์มาไหน ใช่สแกนให้ก่อนแล้วถ้าสมมติว่ามาแบบไม่ตรงอ่ะก็อ่าโดนแน่
ไม่ตรงปก อ่า
เลย
ทำยังไงให้มัดใจลูกค้าอ่ะสมมติพี่เป็นลูกค้า
เอาสมมติพี่แท็กเป็นลูกค้าเดินเข้ามาแนะนำตัวหน่อยครับอันนี้
ลูกลูกค้าขายกระโปรงมา
พื้นฐานอย่างอย่างแรกที่เขา present กันโดยมาตรฐานเขาก็จะแบบว่าสวัสดีค่ะชื่อนางสาวปณยาลีปัทมากุลนะคะอายุ
ครับ อ่า ครับ
ยี่สิบห้า ปีน้ำหนัก สี่สิบห้า ส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไม่รวมส้นสามสิบหก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รวมต้องพูดว่าไม่รวมต้นด้วย
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าเขาจะต้องวัดเกณฑ์ความสูงเท่ากันไหมจบมาจากมหาลัยไหนอย่างเหมยหลินก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพอ่าสาขานิเทศศาสตร์สาขาศิลปะการแสดง
ว่าสูงอ่ะ เออ อืม สักพักลูกอุ้ยพี่ก็มอกรุงเทพอ่ะคราวนี้สบายแล้วคราวนี้สบายแล้วคราวนี้
อ่ะแล้วก็มันก็จะมีอ่ะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอ่ะอาจจะเย็นๆถ้าแบบเด็กบางคนมันจะแบบเออเออ
สั้นๆสั้นๆ
อ่ะสั่นๆมันจะตื่นเต้นอ่ะครั้งแรกอ่ะเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครั้งแรกก็แบบนี้แหละครั้งแรกก็แบบนี้แหละใจเย็นๆอ่ะต่อต่อ
เออมันก็จะมีความตื่นเต้นแต่พอสมมติว่าเฮ้ยพี่ก็มากรุงเทพเหมือนกันอ่ะ
มากรุงเทพคราวนี้ก็คุยสนุกแล้ว
ก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นรุ่นพี่เราแล้วก็รู้สึกว่าสามารถแบบคุยตอบได้สะดวกสบายดูแบบว่าไม่เกรงแล้วก็ไม่แบบไม่ตื่นเต้นมันขึ้นอยู่กับกับพี่แหละว่าจะ
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม อืม
จะถามอะไร
ถามอะไรต่อไปใช่
ลอง present กระโปรง กระโปรงนี่ดีนะคะมันมันรุมมาตุ้มดีนะคะ
มันมารุมมาตุมข้อดีของมันคือ
ชูก้าชูก้าชูก้า
และ การลุ้น
ชูก้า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 รุ่นกระโปรงมานี่ดีขอให้วันนี้เราหลับฝันดีนะปูไต่ปูไต่ปูไต่ชูก้าชูก้า กูทำได้ไงวะ หลังจากที่ยืนมอเตอร์โชว์มอเตอร์โชว์มีแบบพวกตากงตากล้องมีแบบพวกคนที่มาดูรถมาจีบบ้างไหม
น่าจะน่าจะเป็นความโง่ของตัวเองไม่รู้ว่าเขาจีบหรือเปล่าแต่ว่าเป็น feel แบบว่า เอฟ ซี แบบเอาของมาให้แบบว่าวันนี้เหมยหลินแบบเอามาให้นะอะไรเงี้ย
รถใต้หว่างขาไหม ไอ้สัตว์กูพูดบุญบาปไอ้หลินกูพูดเลยนะเวลาคนให้ของกูเนี่ยกูลอดใต้หว่างขาก่อนนะ
เออบางบางคนบางคนรอดจริง
กูกูกลัวของเข้าเดี๋ยวกูหน้ามืดตามัวเพราะกูเคยทำมืดตามัวครั้งนึง
เออ เออใช่ใช่ แท็กสอยดาว
ยืนแบบสมมตินะมันอยู่กับเพื่อนใช่ไหม
อ่ะ
มีหนุ่มหล่อๆเดินมามึงเมาไหม มันจะมาเมาเออมาเมายังไงอยากรู้เวลาแบบเวลาแบบพวก
ไม่มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่เขาชอบเมาเรื่องนี้
เออเออ
มันก็จะเป็น feel แบบ มันชอบมันชอบไทยเนี้ยมันชอบไทยฝรั่งไทยไทยต่างชาติเออปอก็กำลังคุยกันเมาส์กันอยู่แบบนี้เลยอยู่แม่งก็ทิ้งคุยไปเลยแบบไปแล้วไปนั่งไปนั่งคันหน้าแหละแล้วมันก็แบบ
อืมอืมเออเออสายฟอสายฟอ อืมอืม ไปนู่นไปนู่น
อ้าเต็มที่พอเหมือนแบบช่างภาพมาใช่ป่ะมันก็ถ่ายรูปแต่ว่าก็บอกไปที่เขานะแต่ว่าไม่ได้มองกล้องนี้เลยนะจนเขาเดินมา
เออเออ อืมแล้วเราชอบไทยไหน
จนเขาเดินมาแบบ
เออให้กูบอกไหม
อย่าอย่าอย่า
เอางี้เอางี้ชอบผู้ชายแบบไหนก่อนเอาเอาแบบ step
เมื่อก่อนอ่ะไม่มีมาตรฐานเลยขอแค่แบบว่าคุยกันแล้วคลิกกันไปได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าให้แบบให้ให้เริ่มยี่สิบห้า
อืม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  ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละยี่สิบห้า ต้องมีสเปคอะไรยี่สิบห้าเนี่ย
ก็มีมาตรฐานของเรานิดนึงอย่างน้อยๆก็สูงกว่าเรา
อืม สูงกว่าหน้าตา
สเปคยังไม่ค่อยมีแต่ส่วนมากจะชอบสูงกว่าใช่
ชอบสูงกว่า จะนิ่งหรือจะกระตกกระตากหรือจะแบบเก็บอาการหรือยังไงเวลาชอบ
นิ่งสมมติว่าหนูชอบพี่แท็กแต่หนูจะเก็บไว้
เก็บไว้แล้วมึงจะปล่อยตอนไหนไม่งั้นก็หลายๆคนก็ไม่รู้นะถ้าจะเข้ามาจีบมึงเนี่ยหรือยังไงมึงสามารถมีสารฮีริโมนออกมาเลย
ณตอนนี้ก็คืออาจจะยังแบบว่านิ่งๆขอแบบดูเชิงก่อนว่าแบบสามารถคุยกันแบบว่าถูกคอไหมแต่เรามี
อืม อืม
step ต่อไปก็อาจจะแบบว่า อาร์ ดี เอ็ม
แล้วกู ดี เอ็ม ไปนะมารายการพี่ด้วยนะค่ะค่ะมึงจะรู้ไหมค่ะเอาอย่างนี้
สำหรับแบบถูก
เดี๋ยวถามเดี๋ยวเจาะลึกทุกอย่างเลยและไอ้พวกกินโดกินเด็กกูถามด้วยตอนนี้ให้พี่หนึ่งนะพาไปร้านที่มันทำให้ สบายใจและไม่มีความสุขดีกว่านะครับฝากพี่หนึ่งด้วยครับ
สนุกกับน้องเหมยหลินมาแล้วนะฮะตอนนี้เรามาสนุกกับผมบ้างดีกว่าวันนี้ผมจะพามาสนุกกันที่รัชดาภิเษกเจ็ดแยกหนึ่งซอยนาทองเจ็ดเพรรัชดาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ hang out ที่ทุกคนจะต้องมาลองกันนะครับแต่ว่าร้านจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปดูกันครับกับร้านนี้นะฮะสำหรับทางด้านของเพรัชดาไปกันเลยครับ พี่โอ๊ตเป็นเจ้าของร้านนี้เนาะ
ใช่ครับ
เปิดกี่โมงครับพี่
เปิดหกโมงครับ ถึงตีสองจองโต๊ะ ในเพจเพรัชดาได้เลยหรือ
ครับผม ครับ
ไลน์ แอดก็ได้
เขาอยากจะจองพี่นี่มีช่องทางการติดตัวจองแบบว่าส่วนตัวไหม
ไอ จี ดีกว่าฮะ
ไอ จี ไอ จี ไอ จี วาร์ปเลย
O O A T dot T ครับ
ถามอีกหนึ่งเรื่องสำคัญไม่แพ้กันคอนเสิร์ต
ไตรมาสละหนึ่งคอนเสิร์ต
นี่นะครับหน้าตาคนเข้าร้านเหรอฮะ
อ๋อไม่ได้คัด
พูดได้คำเดียวว่าแจ่มโบ๊ะมากๆแต่ต้องรบกวนพี่หาลูกค้าให้ผมสัมภาษณ์สักเล็กน้อย
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลย ได้ครับเชิญเลยครับ
นะครับ กูจะไม่กลับบ้านเพราะว่าพนักงานร้านนี้เนี่ย อ่ะแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่ออายนะคะ ชื่อเบฟค่ะ ชื่อจีจี้ค่ะ
บอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมควรมาร้านนี้
เด็กเสิร์ฟเด็ดมาก เด็ดทุกอย่าง เด็กเสิร์ฟดีมาก
ดี อะไรดีฮะ
มาเจอหนูแล้วก็มากินเหล้าด้วยกันไง
ถูกใจอะไรร้านนี้ครับ
ดนตรี feeling บรรยากาศด้วย
ขอสามคำให้กับร้านนี้หน่อยฮะ
โคตรเด็ดเลย
โอเคถึงเวลาสิบแปดบวกแล้วแต่ก่อนที่จะเป็นสิบแปดบวกเขาบอกว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์สาวแสนสวยสตรีมเมอร์เกมอะไรลูก
ถ้าเล่นอยู่นะปัจจุบันตอนนี้น่าจะเป็น Overwatch
ทำไมถึง stream เกม
เพราะว่ามันเป็นช่วงตอนโควิด
อืม
ว่าง
ว่าง
ก็เลยเล่นเกม
stream เกมในเพจอะไร
ในเพจเหมยหลินเลย
เหมยหลินเลย
ใช่ค่ะ
คนตามกี่คนลูก
ก็ตอนนี้ถ้าในเพจ Facebook ก็ประมาณสักสี่แสนเจ็ดได้
ติด stream อยู่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ stream เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองยังมาไม่สม่ำเสมอกลัว
อืม
กลัวแบบคนดูหรือว่าคนติดตามเออรอเขาแบบว่าเฮ้ยมาตอนไหน
กูคนรอ แล้วเวลา แล้วเวลา stream แต่งตัวไงลุงหรือว่าอย่างนี้ปกติอืม
ปกติเลย บางทีก็ชุดนอน
เอาตรงๆนะหุ่นเหมยหลินเนี่ยผมมองแบบมองเมื่อกี้ลองลงไปไปไปรับข้างล่างนะเหมือนนักกีฬาวิ่งเหมือนนักกีฬาแบบพวกวอลเลย์บอลเหมือนเป็นนักกีฬาลูก
ใช่ เมื่อก่อนเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาระดับจังหวัดใช่
นักกีฬาเหรอ พอดูขาดูน่องนี่กูรู้เลยอ่ะมีคนส่งดาวให้เยอะไหม
โนประมาณนั้น ก็มีมีเรื่อยๆไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่าอะสิเพราะว่ามันเป็นแบบ
จริงเหรอแล้วมีคนมาจีบไหม มึงทำไมมันไม่รู้หรอไอ้
บางทีมันมันมีแบบเกรียนคีย์บอร์ดไง
ใครส่งเราเยอะคนนั้นก็จีบเราเชื่อพี่เหอะพี่ก็เคยส่งพี่ก็เคยส่งพี่ก็เคยส่งส่งดาวส่งเลยส่งให้พี่หนึ่งเติมตังค์ให้พี่หนึ่งส่งให้หน่อยดิเฮียส่งไม่เป็นเดือนหนึ่งได้เยอะสุดเท่าไหร่
บาง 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 มันขึ้นอยู่กับความขยันของเราอะ
ค่าขยันสุดอะเต็มแม็กอะ
ประมาณสักห้าหมื่นประมาณนั้นได้นะ
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะตอนสตรีมเมอร์เสร็จปุ๊บมาในรายการก็มาดีครับใครเป็นคนชักชวนมา
อ่ะฮะ พี่ทีมงานแต่ว่าเขาติดต่อมาแล้วช่วงที่เขาวันที่เขาถ่ายอะ
ครับ
น้องอะติดงานไปแล้วก็เลยแบบว่าโอเคหนูไม่ว่างค่ะพี่
อืม อืม
แล้วก็โอเคเขาก็ทักมาเดือนสิบเอ็ด
อืม
ก็ไม่ว่างอยู่ดีเขาทักมาเดือนสิบสองก็ช่วงมอเตอร์
อืม
มอเตอร์เอ็กโปก็ไม่ว่างอยู่ดีจนสุดท้าย
อืม ปุ๊บ
เขาก็จองข้ามข้าม
ข้ามปี
ข้ามปีไปเลยกว่าจะได้ถ่ายนั่นแหละอันนั้นคือรายการแรก
ครั้งแรกที่ไปรายการนี้แน่นอนครับสิงเสือเก้งกวางเยอะมากเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเคยแบบเหมือนเคยเจอเคยเจอพี่เขามาก่อนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยแบบมีโปรเจกต์เข้า
เคยดูอยู่แล้ว อืม
Workpoint มาก่อนเราก็จะเจอแบบพี่ๆดาราส่วนมากเขาก็เป็นกันเองดูธรรมชาติเขาเขาก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเกรงรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกหรือว่าเล่นไม่ได้
อืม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  ครับ อืม อืม อืม
ก็รู้สึกว่าโอเค
สนุกสนานกันไป
อ่ะสนุกสนานกันไป
แต่เดี๋ยวนี้บทเยอะนะเดี๋ยวนี้บทเยอะนะเดี๋ยวนี้มีซุ้มมงตื้อมูนะตื้อมือนะ เป็นยังไงบ้างขำไหมอยู่ในนั้น
ค่ะ
มันไม่ตามบทหรอก
ใช่มันไม่ได้ตามหมดเลยนู่นอะไปอย่างงู้
อย่าง
ไปด้วยแล้วค่อย
นก่อนนะแล้วกว่าจะกลับมาเส้นตรงอะ
เอ่อมีดารามาจีบไหม
ไม่มี
มีตลกมาจีบไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่
สิโชคดี
ไม่มีหรือไม่รู้
ไม่ผมไม่รู้หรอกเป็นคนชอบคนมาจีบแต่ตัวเองไม่รู้ว่าเขามาจีบหรือเปล่า
เออ
เออน่าจะน่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องว่าแบบมาจีบไหมอะไรเงี้ย
อืมมันเหมือนแบบไม่มีเรดาร์ทางด้านนี้เนาะจะเรดาร์อีกแบบนึงอ่ะซึ่งซึ่งแบบเออมึงมึงไม่มาจีบกูกูไปจีบก็ได้อย่างเงี้ยไอคนล่าสุดนี้เราไปจีบป่ะ
<laughs>
ว่าเฮียอะไรวะอะไร
ก็มีแบบว่าอ่อยๆไป
เราอ่ะเป็นคนต้องแบบต้องเข้าหาไม่ให้คนอื่นเข้าหาดูทรง
บ้าง เออน่าจะเป็น feel แบบว่าเป็นเป็นเป็น
คือแบบถ้าฉันชอบเดี๋ยวฉันไปเองเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันปล่อยฮีโร่โมนออกไป
เออ เดี๋ยวลุกไอ
<laughs> ฮีโร่โมน
แท็กสอยดาว
เอาละสิบแปดบวกมาแล้วตอนนี้ได้เวลาสนุกสนานกันไปแล้วเมื่อกี้การงานไปแล้ว ไม่ต้องขำไอ้เรื่องนี้ฉันรู้ดีคนอย่างเธอนะอีเลียม <laughs> มันต้องเจอคนอย่างฉัน จะมาจะมาสนุกสนานในรายการมันไม่ได้แล้วนะ
อืม
puppy love ครั้งแรก
น่าจะช่วงม สี่ตอนนั้นเราอะติดผู้ชาย
อายุมากกว่าเท่ากันหรือรุ่นน้อง
มากกว่า
อ่ามากกว่า
เออ
เอ๊ะตอนนี้มันทำไมเป็นรุ่นน้องอ๋อต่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 อโอเคโอเคโอเคอ่ามากกว่า
คือเขาอะเป็นเหมือนแบบ ถ้าสมมติว่ามองในโรงเรียนเขาก็เหมือนแบบเป็น
popular
เป็นดาวเออเป็นดาวอีกคนนึงเลยเพราะว่าแบบเรียนเก่งนักกีฬา
อ่าอ่า ชอบ นักกีฬาอะไร
หน้าตาดีเขาเก่งทุกทุกกีฬาเลยทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยเหรอ อ่ะตอนนั้นเราปิ๊งเขา นานไหมแล้วเขารู้ไหม
เขาจะเป็น feel แบบไม่สนใจแต่ว่าด้วยความแบบอีนี่ไงณตอนนั้นมันมีแบบกระโดดยางใช่ปะใช่เราก็ไปกระโดดยางแล้วขาพลิก
ครับ โอ้ยในหนังโอ้ยในหนังโอ้ย
ไม่แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งย้ายเข้าไปโรงเรียนนั้นนะมันจะต้องมีแบบเออเหมือนรับน้องก่อนปะ
เออ อ่าอ่ารับน้องรับน้อง
อ่าอะไรประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งก็เป็นแบบ
ตอนนั้นอีอะไรอีตาตุ่มหรืออีอกอีเอวนี่ก็ต้องอี
น่าจะเป็นตอนตีลังกามั้งแล้วตีลังกาแล้วขาพลิกพอดี
โอ้ตีละกันนี่อีสูงเลยนะอีหูเลยนะอีติงหูล่างเลยนะ
ใช่อะไรประมาณนั้น
ตีละกันเสร็จปุ๊บโอ๊ย
ขาพลิกแต่ว่าก็คงแบบว่าเออไม่ได้เจ็บอะไรมากแล้วพอเหมือนช่วงเย็นอะเราเจ็บมากจนเราเดินไม่ได้เดินไม่ได้เขาก็แบบว่าเออแบบ
อ่าอ่า เออเออ นี่นี่ขอโทษนะมึงตอนแหลม อ่ะเดี๋ยวไปได้ตัดปุ๊บ
เขาก็เลยแบบว่าโอเคเป็นอะไรมากไหมแต่ว่าก็ด้วยความเขาเป็นรุ่นพี่เราก็ยังแบบว่าเออไม่ได้แบบไม่ได้อะไรมากเออเขาก็แบบนวดๆหลังจากนั้นแล้วก็เห็นแบบว่าเอ้ยวีรกรรมของเขาแบบเอ้ยเขาเป็นนักกีฬาก็ดูแบบว่าอ่าได้สูงกว่าอ่ามาตรฐานคือแบบได้แล้วแบบอกอย่าให้ถอดเสื้อ
เขามาจับขา เออ อืม อืม happy
ดี <laughs> เขาเพิ่งลงรูปล่าสุดแบบถึงข้างล่างแล้วแบบเลื่อนลงมาหน่อยไม่ได้หรือยังไง
มึงใจช่องกูปิวเลยอีดิคนนั้นน่ะ
อืม
โป๊ะตึงๆไหม
ยังด้วยความที่เหมือนเขาอะเป็นลูกของคุณครูเหมือนแบบเขาก็จะมีความแบบว่าคีปรู้เขาก็จะไม่ทำอะไรเรา
ตีท้องลากเข้าห้องน้ำไปเลยเหรออ่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็แยกให้กัน
เออ แล้วก็แยกแยกย้ายกันเพราะว่าเขาเหมือนเขาเข้ามหาลัยแหละก็แบบว่าอ่ะเลิกลากันไป
ครับ โอเค
แท็กสอยดาว
หลังจากนั้น พีกายตอนอายุเท่าไหร่คนอย่างเธอ
พี่กายก็น่าจะเข้ามหาลัยแหละมั้งคิดว่านะ
อ่า ครั้งนั้นตื่นเต้นไหม
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
เหมือนพี่
เป็นครั้งแรกที่ที่ไม่อยากจำอ่ะด้วยความที่แบบขอโทษนะขอโทษจริงๆคือตัวเองอ่ะตัวเล็กเข้าใจปะตัวเองตัวเล็กแล้วเขาตัวใหญ่แล้วเขาเหมือนแบบ
แล้วเขาตัวใหญ่ ก็หือก็อือ
เขาใหญ่หมดเลยแล้วกว่าแบบว่ากว่ามันจะกว่ามันจะเข้าไปได้อะคือมันเจ็บอ่ะเข้าใจหนูเจ็บไหมอ่ะ พี่หนูเจ็บ
พี่หนู
<laughs> ไม่ไม่เข้าใจหรอว่าแบบ
กูเข้าใจ
แบบอ่ะสมมติว่าพี่อะไปเจอคนที่แบบเล็กๆที่จะแบบว่าพยายามที่จะเข้าช่องนั้นที่มันเล็กอะแล้วพี่แบบว่าเข้าไม่ได้แต่ว่าพี่ก็พยายามแล้วพี่ก็จะรู้สึกว่าโอ้ยมันดีมันฟินแต่ว่ามันไม่ได้อะนะมันมันเจ็บอะเข้าใจหนูไหมอะ
พี่หนูเจ็บ แทงต่อเลย กูไม่กูไม่กูไม่ให้มึงพูดเลยจำไว้เลยนะผู้ชายนะต้องเล้ารวมก่อน ให้มันแบบเบิกโพรงก่อนอันนี้คือสอนสุขศึกษาให้เลยนะอ่ะนิ้วมือคุณไปก่อนหรือถ้าไม่งั้นคุณก็หาออยหาอะไรก็ได้ชโลมมือคุณให้เรียบร้อยได้เวลาก้มแล้วครับก้มก้มเสร็จแล้วคุณก็จัดการสำรวจช่องแคบมะละกาก่อนแล้วจากนั้นก็จะใช้อ่านิ้วบ้างอะไรบ้างให้มันแบบนี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้า
พี่แจ๊คจะใช้เบอร์ไหน
กดเบอร์หนึ่งก่อนเหมือนพัดลมไง
ครับ
ค่อยๆไป ค่อยๆไปก่อนค่อยๆไปก่อนค่อยๆแล้วถ้าเต็มแม็กก็ ใส่เลยจบเลยมันต้องเล้ารวมก่อนทุกคนจำอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบหน้าลามกนี่คือสอนสอนให้รู้ถ้าผู้หญิงเจออะไรอย่างเงี้ยมันจะเข็ดเลยว่ากับผู้ชายคนนั้นเอาอีนี่มากูเจ็บนะ <laughs> กูไงเจ็บ คบกันมานานไหมไอ้คนนั้นหรือว่าครั้งแรกคือไม่เอาเลย
ก็คบก็คบกันมานานคบกันมาประมาณปีปีกว่าหรือเพราะว่าเราเจอแบบใหญ่ไปปะ
เคยวัดไหม
กัน ไม่เคย
มึงต้องลองวัดเขาบ้างนะวัดรอบเท่าไหร่เอาไม้บรรทัดวัดเลยอย่างเวลากูอยากรู้กูยาวเท่าไหร่กูเคยเห็นไม้ protractor ไหมกูมาทาบเลยนะ
ตอนนั้นพี่ท้าทั้งห้าอันคืออะไร
โอ้ยเหี้ยนั่นขาไอ้สัส ในชีวิตนี้มีแฟนกี่คนลูก เอามือกูไหมเอามือกูไหม
ก็ไม่เกินสี่ห้าคนแถวๆนี้ใช่
ไม่เกินสี่ห้าคนแล้วมี one night stand ไหม
ไม่มีไม่มีเลย
โอ้นี่เป็นผู้หญิงคนแรกที่ไม่ได้ตอบว่าไม่มีนะแต่จะมีไหมแบบว่าเอ้ยวันนี้เจอแล้วแบบพาไปแบบแต่เราไม่เอามีไหมไปไปห้องกัน
ไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่มีแต่เราเสนอตัวไปห้องเขา
แล้วเขาไม่ไป
แล้วเขาก็ไป <laughs> แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเราเลยไง จริงไม่ทำเลยคือเป็น feel แบบว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็แบบว่าสอนหน่อยได้ไหม
มันชื่ออะไรตัวนั้นชื่ออะไรจำชื่อได้ไหม
ไม่ <laughs> ได้ไม่เอาไม่บอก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 
คนชื่อแบบเป็นล้านแต่มีแท็กนี่คนเดียวเลยนะ
<laughs> เออสมมุติว่าเหมือนแบบอ่ะหนูชอบพี่แท็กมากใช่ป่ะแล้วแบบพี่
อ่าพี่พี่เก่งภาษาอังกฤษ speak spoke spoken มกมกมกเก่น
เออพี่ เก่งภาษาอังกฤษ ก็แบบว่าเออแบบว่างไหมวันนี้สอนภาษาอังกฤษหน่อยได้เปล่าพี่อยู่ห้องไหม
ขอโทษนะนั่งสอนยังไงนั่งสอนอย่างนี้
ไม่ก็ได้นั่งบนเตียงเลยกระโดดขึ้นบนเตียงเลยอย่างแรกอ่ะ
อ่ะแล้วหนูอ่อยยังไง
จริงๆเขาอยู่ด้วยอยู่ด้วยทั้งคืนอยู่จนนอนด้วยจนถึงเช้าอ่ะเอาดิเขาพ่อพามาก
ถ้าเป็นพี่แท็กเจอเหตุการณ์แบบนี้
กูบอกเลยนะมึงเสร็จตั้งแต่มึงโดดขึ้นเตียง <laughs> มึงไม่ต้องอ่อยภาษาอังกฤษกูเลยเดี๋ยวกูจะสอนมึงคำเดียวคือ yes <laughs> กับ no <laughs> คือเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้แล้วแบบให้เกียรติแฟนเนี่ยก็คือแบบไม่อยากนอกใจหรืออะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษจริงๆมาห้องกูมานอนห้องกูอ่ะให้มึงก็นอนก็ได้แล้วกูก็อยู่เฉยๆ
อ่า อ่าอ่าอ่า แต่ณตอนนั้นเขาไม่มีแฟนแล้วเขาให้เกียรติเราตรงที่แบบว่าเขาเอาหมอนข้างอ่ะมาวางให้แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะว่าพี่จะทำอะไรน้องอ่ะ
สุดยอดพ่อพระถังทังจังไอ้เหี้ย
จริง
<laughs> ขนาดห่มขาวห่มขาวมาถึงห้องกูก็ลากออกสัตว์จริง
แท็กสอยดาว
ตอนเนี้ยมีมาพูดคุยกันไหม
มี
น้อยกว่าหรือน้อยกว่า
เออถ้าพูดขนาดเนี้ยก็รู้แล้วปะ
อ่าแน่นอนว่าตอนเนี้ยทำไมถึงชอบคนที่อ่อนกว่าเรา
จะมากกว่าหรือน้อยกว่าเหมยหลินไม่ติด
อืม
ไม่ติดเลยแต่ว่าที่เหมือนแบบว่ากำลังคุยคนนี้อยู่อ่ะเหมือนเคมีเข้ากันได้แล้วรู้สึกว่าเราเห็นเขาแล้วเราคลั่ง
อืม เราไปเจอเขาที่ไหนอะไร
ในเกมเขาก็เหมือนพาเราเล่นปกติดูแล้วแบบว่าคุยถูกคออะไรอย่างนั้น
เออแล้วก็ขอไลน์
ไม่ไม่ขอคุยกันใน Discord อย่างเดียว
อืมก็คุยกันสนุกสนาน
ใช่คุยสนุกสนาน
แล้วบอกเวลาว่าเจอกันกี่โมงกี่โมงนานไหมกว่าที่เราจะให้ไลน์ให้เบอร์
จริงๆเราไม่มีการขอกันเลยมันจะเป็น feel แบบว่าฉุกเฉินว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง feel แบบเหมือนหนูนัดกับทีมงานว่าแบบ
เออ
วันนี้เราจะไปทำอันนี้กันเอาเบอร์นี่มาดิโทรเลยทันทีแบบมีเพราะว่าเราจะต้องทำอันนี้
มัน มันมีเหตุที่ต้องมี
แบบ มีเหตุที่ต้องมีจริงแล้วก็คือตั้งใจแหละแต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยขอขอขอไลน์หน่อยได้ไหมไม่
ก็อ่ะคือพูดตรงๆเหมือนเอางานบังหน้าไอ้สัตว์ตรงนั้นจากนั้นตอนนี้คุยกันนานไหม
ก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งแล้วเขานิสัยโอเค
ใช่ ก็โอเค
สูงกว่า
ใช่
ปลอบโยนโอเคกว่า feel good กว่า
ใช่
take care กว่า
ใช่ ใช่
พูดถึงแล้วมันดูแบบมีความสุข
มัน มันแบบมีความสุขมันกำลังแบบ in love ไงเพราะดูเหมือนแบบเด็กกันเนาะมันมันคนที่เอาอกเอาใจเก่งเออคราวนี้มึงไม่ต้องอ่อยแล้วมึงแค่มึงนอนไอ้ตัวนั้นก็มาแล้วเด็กมันแรงเยอะมัน happy แล้วเขาห่วงไหมเวลาเธอไปออกรายการหรือว่ามีคนมาจีบหรือว่าเวลาไปมอเตอร์โชว์แล้วแบบมีหนุ่มๆมาจีบเขาหึงไหมห่วงไหม
ก็ถามว่ามีหึงหวงไหมก็ก็มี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 
อือฮึแต่
<laughs>
<laughs>
แต่คุยกันได้ไงเข้าใจไหมเออ
เออตอนนี้เราเราเรารู้แล้วมีคนคุยแต่ยังมีคนเข้ามาอีกไหม
อ่าฮะ ไม่เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า
มันเราเราปิดกั้น
อาจจะปิดกั้นไหมหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบหรือไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมยหลินเป็นคนถ้าสมมติว่าคุยหรือว่าจะคบกับคนคนเนี้ย
อืม ครับ
เหมยอ่ะก็คือจะคุยไปนานๆ
อืมอืมเอาตรงๆผมว่าทุกคนเคยแบบหรือว่าชายหลายๆคนเคยคบแบบ feel เหมือนพริตตี้นะจะมีความแบบมีความห่วงนิดๆอะกลัวจะมีแบบว่าพวกลูกค้ามาจีบนู่นนี่นั่นน่ะมันกลัวเว้ย
ก็คงมีบ้างแหละมั้งไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ
เออ แต่ตอนนี้ happy มีความสุข
เออค่ะคุยปกต
Lucky in game Lucky in love อ่ะโอเคนะฮะถ้าสมมติจะติดตาม
ิ
เหมยติดตามได้ที่ไหน
ก็ถ้าติดตามเหมยหลินก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ค่ะหรือว่าจะเป็นช่อง
ครับ
YouTube ก็ได้ค่ะ
ครับผมถ้างงงานก็สามารถติดต่อได้
ใช่ติดต่อได้
มีแอดด้วยนะ
ใช่เป็น ไลน์ แอดคือมันจะมีลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่า
ไลน์แอดนะ ถ้าใคร
ไลน์
ถ้าใคร ดี เอ็ม มามันไม่ตอบนะประมาณสามชาติเราก็จะตอบค่ะอย่างเดียว
ถ้าใครได้ ไลน์ ส่วนตัวไปถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันบอกได้เลยว่าชาตินี้อาจจะไม่ได้ตอบ
อืม เช่นเราเป็นต้นมีงานต่างจังหวัดจะไปไหม
ไป
เดี๋ยวมึงคิดก่อนสิมึงคิดก่อนสิ
ปกติ ไม่ปกติเรารับงานต่างจังหวัดอยู่แล้วเราเป็นพริตตี้อะเราทำมาตรฐานเดียวเหมือนเดิมเลยเหมือนอย่างพี่แท็กเจอหนูงานนู้นอะล่าสุดที่หนูบอกว่าพี่แท็กหนูหิวอะแล้วพี่แท็กก็ซื้อของให้กินจริงๆด้วยนะ
เฮ้ย โอ้โห กูเพื่อเหลือกินงานงานมอไซค์
ไม่
กินข้าวหรือ
กินกันจะเลี้ยงใช่ปะ
อุ้ย พี่อยาก
มาเลยเอาอะไรดีมันมีอะไรขายบ้าง
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวซื้อมาฝาก
โอ้ยขอบคุณนะบอกแล้วนะ
เป็นไง
รอเลยรอเลย
ไงโคตรป่าเลยสัตว์แต่ถามหน่อยว่ากูมีตังค์ไหมไอ้เหี้ย ที่ไป กูไม่ได้มองเหมยนะกูมองเพื่อนเหมย กูไม่ได้เป็นหลงเสน่ห์มาเลยนะอันนี้เป็นแค่แบบ
ทางผ่านทางผ่านบอกเลยว่าเออทางผ่านเอออยากจะขอ
ทางบ้าน
contact คนนั้นนะเพื่อมามานั่งตรงนี้
มีรูปป่ะลูก เอานี่ขอบคุณเหมยหลินมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แบด